ที่เจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่มีอาหารก็เอานิ้วล่อได้นะคะ อุ้ยกลับเลยนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะวันนี้เราก็พามาเที่ยวร้านแกะดำฉำฉาที่อำเภอสันป่าตองเชียงใหม่นะคะร้านนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็มีน้องแกะน่ารักน่ารักด้วยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะทุกคน ร้านนี้แบบบรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะเขาจัดสวนแบบน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลย เห็นจักรยานเก่าโบราณแบบนี้คิดถึงสมัยตอนเด็กๆเลยนะคะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อจะมีอยู่คันหนึ่งแล้วก็ชอบพาปั่นไปนานะคะอันเนี้ย ปีนตะแกรงเหล็กนะคะอันนี้เอาไว้ซ้อนท้ายนะคะ <laughs> แต่ว่าถ้าเวลาตกหลุมเนี่ยเจ็บตูดมากเลยอันเนี้ย <laughs> ว่าลมลื่น นี่ก็จะมีตู้ไปรษณีย์ไว้ให้เราแบบถ่ายรูปเก๋ๆด้วยนะคะ ร้านนี้จัดสวย บรรยากาศก็ร่มรื่น ว้าวเข้ามาด้านในนี่แบบสดชื่นมากเลย นี่เขามีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลย ว้าวฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยน้องอยากกินอาหาร โอ้โหตัวใหญ่มากเลย สีสวยด้วย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ มีน้องหมีตัวใหญ่ๆน่ารักน่ารักด้วย ในร้านนะคะก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะคะเข้ามามุมนี้แบบสดชื่นมากเลย ก็ร้านนี้ก็มีมุมให้นั่งหลายโซนเลยนะคะมุมนี้ก็จะแบบเป็นริมน้ำตกนะคะก็นั่งแล้วแบบสดชื่นมากเลย แล้วก็เขาก็จะมีเป็นโซนที่เป็นซุ้มนะคะด้านนู้นอันนู้นก็น่านั่งนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันก็จะแดดๆหน่อย ก็จะร้อน ว้าวบรรยากาศดีดี โอ้ยมีแต่ตุ๊กตาน่ารักไปหมดเลยนะคะทุกคน ใครชอบถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลยร้านนี้ น่ารักนะคะ ตุมุตะมิ อันนี้ก็จะเป็นอาหารให้น้องแกะนะคะ เขาขายเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแก้ว 3 แก้ว 50 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ก็จะมีทั้งกาแฟแล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มแบบ พวกชานะคะ เป็นชามะนาวชาแอปเปิลราคาเริ่มต้นก็ 40-50 นะคะสำหรับร้อน ถ้าเย็นก็ 55 65 นะคะ ที่เจ้าของร้านเขาบอกว่าไม่มีอาหารก็เอานิ้วล่อได้นะคะ <laughs> นิ้วจะหายไหมเนี่ย แต่น้องตัวใหญ่มากเลยค่ะปลากาบตัวใหญ่ๆ <laughs> เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย หลังจากป้อนอาหารปลาเสร็จนิ้วหาย มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเราเดินไปชมฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีที่นั่งเหมือนกันนะคะ เงียบสงบบรรยากาศดีมากเลย เขาแต่งร้านสวยด้วยนะร้านเนี้ย โซนนี้ก็น่านั่งมากเลย เพราะว่าอันเนี้ยเขาเอาจักรยานเก่ามาทำเป็นโต๊ะนั่ง เนี่ยค่ะมี2คัน น่ารักนะคะ ชอบการจัดร้านนะคะ สวย อันนี้ก็จะออกแบบแนวโบราณโบราณ นี่น้องแกะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ น้องแกะกำลังนอนอยู่เลย ว้าวมีหลายตัวด้วย เดี๋ยวเราจะทานข้าวก่อนแล้วก็ค่อยไปให้อาหารน้องแกะนะคะ มุมนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาน่าจะเรียกคนโทนะคะ ก็จะเป็น สมัยโบราณเขาน่าจะไว้ใส่เหล้าใส่น้ำนะคะ สมัยนี้หาดูยากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมี ถ้ามีก็จะเป็นแบบของใหม่ที่เขาทำ โอ้โห นี่ทุกคน <laughs> ผงซักผ้านะคะ ยี่ห้อแฟบเพอร์เฟก <laughs> ยังจำได้เลยเด็กๆนี่ชอบซื้อมาซักผ้านะคะ อันนี้ยี่ห้อนี้ <laughs> มุมนี้น่านั่งนะคะ เย็นสบายเหมือนกัน มุมด้านนอกตัวบ้านนะคะ ก็แบบจัดเก๋ไก่น่ารักน่านั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์สมัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบกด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 นะคะ <laughs> แล้วก็โทร รุ่นนี้ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ เมนูที่เราสั่งไปนะคะยำวุ้นเส้นน่ากินมากเลย ราคาร้านนี้ก็ไม่แพงนะคะ ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม แล้วก็นี่นะคะเป็นสปาเกตตี้ทะเลนะคะขี้เมา น่ากินน่ากิน ส่วนนี้ก็จะเป็นมะนาวอัญชันนะคะ เปรี้ยวสดใจมากเลยค่ะ ใช้มะนาวสดๆคั้นเลยนะคะ หอมหวานกลิ่นอัญชันนะคะทุกคน สดชื่น รสชาติอาหารใช้ได้นะคะ ผัดขี้เมาแบบแซ่บมากเลย ทั้งเผ็ดทั้งหอม ระหว่างทานอาหารน้องแกก็จะมาขอกินอาหารด้วยแล้วเนี่ย ยำวุ้นเส้นก็อร่อยนะคะ เปรี้ยวหวานครบรสมากเลย เดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องแกะกัน <laughs> รอแล้วรอแล้ว ว้าว อุ้ย อุ้ย ว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะทีละคนนะคะ ทีละคนนะคะ <laughs> ทีละตัวทีละตัวอุ้ยใจเย็นๆกับใจเย็นๆ เสียวแบบว่าตอนที่แบบลิ้นเข้ามาโดนมือเราอ่ะกลัวเขาจะงับมือเรา <laughs> อันนี้นะคะ เวลาให้อาหารสัตว์นะคะ เราต้องแบมืออย่างนี้นะคะ <laughs> เพื่อกันที่แบบเขาจะกัดนิ้วเรา มาแล้ว จะกลับแล้วนะ อุ้ยกลับเล่นนะบ๊ายบายกลับเล่นนะพี่ใหม่ บ๊ายบาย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  โอ้ยโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก โดนหลอกโดนหลอก อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะทุกคน อุ้ยลูกปลาคาร์ฟเยอะมาก แล้วก็ปลาคาร์ฟมีแต่ตัวใหญ่ๆ ร้านนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อาหารราคาก็ไม่แพง รสชาติอร่อยด้วย แล้วก็มีน้องแกะให้เราเล่นด้วย วันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย